ตอนที่ สี่ร้อยหกสิบเก้า ชื่อตอนว่า สามคลื่นการโจมตีพายุ ล้างกาแล็กซี่ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่นงั้นหรือ การสร้างดาวมรณะ สิบล้านห้าแสนดวง ในทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงงั้นหรือ ไม่มีใครสามารถเข้าใจได้ชัดเจนว่าตัวเลขนี้เป็นจำนวนเท่าไหร่ เพราะดาวมฤตยูขนาดใหญ่เท่ากับระบบดาว และกาแล็กซี่ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่น ถูกขุดแร่เพื่อสร้างพวกมันขึ้นมา ตัวเลขจำนวนนี้ทำให้คนจำนวนมากเป็นลมได้ คนส่วนใหญ่ไม่ได้ออกมาจากกาแล็กซี่ที่พวกเขาอาศัยอยู่แม้แต่ครั้งเดียวในชีวิตของพวกเขา แต่สำหรับการทำเหมือง กองทัพโลกได้ทำลายกาแล็กซี่นับล้านล้านไปแล้ว พวกเขามีความสามารถในการผลิตมากขนาดไหน เก้าห้าสองเจ็ด พันถามออกไปด้วยความสับสนจริงๆ หลงฉวนกล่าวว่า ตามการคำนวณของกองทัพ การผลิตหุ่นยนต์ทุกตัว สามารถสร้างหุ่นยนต์ใหม่ได้ในทุกๆ สี่สิบแปด ชั่วโมง นั่นหมายความว่าถ้าเรามีหุ่นยนต์ หนึ่งร้อย ล้านตัว มันจะสามารถสร้างหุ่นยนต์ได้ใหม่อีก สองร้อย ล้านตัว ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง สี่ วันต่อ สี่ร้อย ล้านตัว หก วันต่อ แปดร้อย ล้านตัว สิบ วันหลังจากนั้นมีประมาณ หนึ่งจุดหก พันล้านตัว สิบสอง วัน สามจุดสอง พันล้าน สิบสี่ วัน หกจุดสี่ พันล้าน สิบหก วัน สิบสองจุดแปด พันล้าน ภายใน สิบแปด วัน ยี่สิบห้าจุดหก พันล้านตัว ภายใน ยี่สิบ วัน ห้าสิบเอ็ดจุดสอง พันล้านตัว กองทัพหุ่นยนต์ในช่วงเวลาเพียงแค่ ยี่สิบสอง วัน ในการสร้างหุ่นยนต์ หนึ่งร้อย พันล้านตัว แล้วมันจะเป็น สองร้อย พันล้าน สี่ร้อย พันล้าน แปดร้อย พันล้าน หนึ่งจุดหก ล้านล้าน จากจุดเริ่มต้นของสงคราม มันผ่านมาแล้ว สิบหก ปี กองทัพหุ่นยนต์ของพวกเรายังสามารถเพิ่มจำนวนได้เป็นสองเท่าในทุกๆ สี่สิบแปด ชั่วโมง ดังนั้นข้าคงไม่จำเป็นต้องคำนวณต่อไป ทุกคนต่างก็ส่ายหัว เขาไม่จำเป็นต้องคำนวณต่อไป ทุกคนเข้าใจวิธีการที่หุ่นยนต์สร้างกองกำลังขึ้น ซึ่งเป็นการเติบโตแบบทวีคูณที่คนธรรมดาไม่สามารถเข้าใจได้ และตอนนี้ภายใต้การดูแลของกองทัพโลก หุ่นยนต์มีจำนวนเท่าไหร่ ลู่ช่วยชื่อหลินพันถามออกไป หลงฉวนชี้ไปที่ท้องฟ้าด้านนอกและกล่าวว่า มีใครที่สามารถนับดวงดาวบนท้องฟ้าในจักรวาลได้หรือไม่ ว่ามันมีกี่ดวง ไม่ ลู่ช่วยชื่อหลินพันกล่าวออกมา หลงฉวนก็พยักหน้าแล้วพูดว่า ดังนั้นก็ไม่มีจำนวนหุ่นยนต์ที่แน่นอนในกองทัพหุ่นยนต์เช่นกัน เพราะปีที่ผ่านมาจำนวนของหุ่นยนต์ทั้งหมดมีโครงสร้างทางคณิตศาสตร์ที่เกินกว่าที่พวกเรากำหนดเอาไว้ ดังนั้นจึงไม่มีตัวเลขที่สามารถใช้แทนได้ว่าพวกมันมีจำนวนมากเท่าไหร่ ข้าสามารถพูดได้ว่ามันมากและมันก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนต่างก็สูดลมหายใจเข้าลึก หันหลังให้ความสนใจ ในเทคโนโลยีหุ่นยนต์หลายครั้ง แต่ไม่มีใครคิดว่าในตอนท้ายคนที่ต่อต้านเผ่าแมลงที่บ้าคลั่งนั้นจะไม่ใช่มนุษย์ และไม่ใช่สัตว์ร้าย แต่เป็นหุ่นยนต์เหล่านั้น เผ่าพันธุ์แมลงมีความสามารถในการสืบพันธุ์ที่ดีที่สุดในจักรวาล แต่ความสามารถในการสืบพันธุ์ของหุ่นยนต์ก็ยิ่งไปไวยิ่งกว่าแมลง ถ้าพวกเขาไม่ใช้มาตรการควบคุม หุ่นยนต์ก็จะครอบคลุมจักรวาลทั้งหมด จนกว่าจะไม่มีโลหะในจักรวาลที่สามารถสร้างเป็นหุ่นยนต์ได้ การเติบโตแบบเท่าทวีคูณนี้ก็จะหยุดลง หลงฉวนพันกล่าวออกมาด้วยเสียงต่ำว่า ตามความต้องการของฮั่นหลาง กองทัพโลกได้สร้างกองทัพหุ่นยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาล และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วสำหรับการต่อสู้ครั้งสุดท้าย เราจะเริ่มทำการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับเผ่าพันธุ์แมลง หลังจากที่จำนวนหุ่นยนต์ในกองทัพหุ่นยนต์ของพวกเรา และดาวมฤตยูได้บรรลุถึงจุดสูงสุดแล้ว หวังว่าเมื่อถึงเวลานั้นแล้ว เราจะมีพลังอำนาจมากพอที่จะฆ่าแมลงในจักรวาลได้ ฮั่นหลางส่ายหัวและพูดว่า มันเป็นเรื่องยาก มวลของแมลงในจักรวาลเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมวลในจักรวาล ถึงแม้ว่าเราจะมีดาวมรณะมากกว่า หนึ่งพัน ล้านดวง เราก็ยังไม่สามารถจะทำลายมันได้อย่างสมบูรณ์ วิธีเดียวที่จะทำลายแมลงจักรวาลคือจากภายใน เร็วๆนี้เราออกเดินทางอีกครั้ง และเข้าสู่ร่างกายของแมลงจักรวาล หลงฉวนกล่าวว่า ดังนั้นเราจะปกป้องจากภายนอก ตามแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ของเรา แม้ว่าการโจมตีขนาดใหญ่จะไม่สามารถฆ่าแมลงจักรวาลได้ แต่อาจจะทำให้อัตราการเจริญเติบโตของมันลดลง ดีมาก ฮั่นหลางกล่าวออกมา จากนั้นเราจะทำอย่างนี้นับตั้งแต่นี้กองทัพโลกจะมุ่งเน้นความพยายามทั้งหมดของพวกเรา ในการเข้าไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเหล่าแมลงจักรวาลยักษ์ และเราจะเข้าไปภายในร่างกายของมัน เมื่อไหร่ที่เราจะเริ่มดำเนินการแผนนี้ หลงฉวนได้ถามออกไป ตอนนี้เราไม่มีเวลาเหลือต่อไปอีกแล้ว ฮันหลางกัดฟันของเขาและกล่าวว่า ทันทีที่เริ่มต้นการจัดระเบียบเรือรบ รวบรวมกำลังใจของพวกเขาทั้งหมด โจมตีแมลงจักรวาล ก่อนที่จะคิดเกี่ยวกับสิ่งอื่น จักรวาลถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนตามความมืด ความถูกต้องในทางเทคนิค ความมืดได้กลืนกินไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจักรวาล มันหลงเหลือพื้นที่ปกติน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จักรวาล สำหรับสัตว์ที่ฉลาดที่สุดที่อาศัยอยู่ แม้แต่บ้านใหม่ที่แข็งแกร่ง กองทัพโลกและกาแล็กซี่หมาคู่ ก็ยังอยู่บนขอบเขตของการทำลายล้าง หลังจากการคำนวณที่ถูกต้อง ถ้าความมืดเกิดขึ้นในอัตราเดียวกับในตอนนี้ กาแล็กซี่สุดท้ายที่จะถูกลุกลามโดยความมืด จะเป็นกาแล็กซี่อีดิทที่อยู่ห่างไกลออกไปในจักรวาล ฮันหลางไม่สามารถรอจนถึงเวลานั้น เพราะเขาไม่รู้ว่ากาแล็กซี่ที่ถูกกลืนกินเข้าไปในความมืดมิดจะสามารถฟื้นฟูกลับมาได้หรือไม่ เขาจำเป็นต้องวางแผนเพื่อลดโอกาสที่เลวร้ายที่สุด แม้ว่าจะสามารถฆ่าแมลงจักรวาลยักษ์ได้ และหลงเหลือพื้นที่เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจักรวาลที่เหลืออยู่ หรือแม้แต่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เดิม ความมืดก็เหมือนหมอกในคืนที่ชื้น พวกมันยังคงคืบคลานเข้ามา และกลืนกินดาวเคราะห์ ระบบดาว กลุ่มดาว กาแล็กซี่ เรือรบดวงดาว และแม้แต่กองทัพเรือขนาดใหญ่ ภายในร่างกายที่มืดมิดอันน่าสะพรึงกลัว นี่เป็นร่างเดิมของแมลงจักรวาลยักษ์ มันอาจกล่าวได้ว่าแมลงจักรวาลยักษ์ไม่มีตัวตนดั้งเดิม มันเป็นเพียงความมืดที่ขยายตัว ทุกที่ที่มันไป ชีวิตจะสูญสิ้นลง สิ่งเดียวที่จะมีชีวิตอยู่ นั่นก็คือแมลงโง่ ฮันหลางไม่ได้มีเวลาที่เตรียมพร้อม ก่อนที่เขาจะจากไปอีกครั้ง คราวนี้คนจำนวนมากขึ้นกว่าแต่ก่อน แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับแมลงที่อาศัยอยู่อย่างแพร่หลาย และแมลงจักรวาลยักษ์ที่อยู่ยงคงกระพันนี้ ก็ยังไม่มีนัยสำคัญ เอาละลงมือกันเถอะ หลังจากที่หลางออกคำสั่ง กองทัพโลกก็เริ่มดำเนินการ ตามกลุ่มจากกองทัพเรือรบที่อยู่ด้านหลังฐาน ดาวมฤตยูจำนวนมหาศาล พวกมันมีขนาดใหญ่ พอๆกับระบบดาวทั้งหมด ต่างเคลื่อนที่เพื่อไปยังสนามรบหลัก อุโมงค์มิติถูกเปิดขึ้น มันเหมือนกับดวงดาวที่สว่างอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืน และคราวนี้จำนวนของดวงดาวที่กองทัพโลกเปิดใช้งานก็มากกว่า สามร้อย ล้านดวง พวกมันเหมือนกับดวงดาวที่มากกว่า สามร้อย ล้านดวง ที่สว่างขึ้นบนท้องฟ้าในยามค่ำคืน สุดยอดกองเรือดวงดาวที่สร้างดาวมฤตยูได้ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านขวาของฮั่นหลาง ระยะทางระหว่างพวกมันเป็นระยะทางที่สั้นที่สุดสำหรับพวกมันที่จะผลัดเปลี่ยนได้อย่างปลอดภัย เมื่อพวกมันปรากฏตัวขึ้นในจักรวาล พวกมันก็เริ่มทำการโจมตีอย่างบ้าคลั่ง พวกมันใช้ปืนขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเดียวกับดวงอาทิตย์ เล็งไปที่ความมืดที่ยังคงคืบคลานเข้ามาอย่างเรื่อยๆ บุ่ม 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 กองกำลังทั้งหมดในจักรวาลได้เข้าร่วมการสู้รบครั้งสุดท้ายนี้ เพื่อชีวิตและความตายของจักรวาล ภายใต้การโจมตีของดาวมรณะ สามร้อย ล้านดวง ซึ่งเป็นอัตราที่แมลงจักรวาลยักษ์กำลังกลืนกินจักรวาล พวกมันเริ่มชะลอตัวลง และจักรวาลก็เริ่มสว่างไสวขึ้น ด้วยปืนใหญ่ที่ยิงออกไปอย่างบ้าคลั่งนี้ ฮันหลางและคนอื่นๆ รออย่างอดทน จนกว่าเผ่าแมลงจะไม่สามารถตอบโต้กลับมาได้อีก จากส่วนมืดของแมลงจักรวาลยักษ์ แมลงจำนวนมากขึ้น มากกว่าจำนวนของกองทัพโลก ได้กระโดดออกมา ลักษณะของกลุ่มเผ่าพันธุ์แมลงเป็นเรื่องแปลก พวกมันเป็นเหมือนกับแมลงสาบขนาดใหญ่ที่ถูกแทรกเข้าไปในจักรวาล ทุกตัวมีขนาดใกล้เคียงกับดาวพฤหัส แต่ภายใต้การยิงของปืนใหญ่ของกองทัพดาวมรณะ พวกมันที่มีขนาดใหญ่เท่ากับดาวพฤหัสก็ไม่มีความหมายอะไร เส้นผ่านศูนย์กลางของปืนใหญ่บนดาวมรณะ เท่ากับเส้นผ่านศูนย์กลางของดวงอาทิตย์ มันยิ่งใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ที่ระเบิดได้ ในที่สุดเผ่าพันธุ์แมลงที่ดูกล้าหาญก็เริ่มเพิ่มเติมกองกำลัง กองทัพโลกได้ส่งดาวมรณะออกไป สามร้อย ล้านดวง ดังนั้นแมลงจึงได้ส่งฝูงแมลงออกไปอีก สามพัน ล้านตัว สามพัน ล้านตัว แต่กว่าจะถึง สามพัน ล้านตัว พวกมันต้องเตรียมการนานหลายปี หลังจากทั้งหมด พวกมันก็มีกองกำลังมากพอ พวกมันได้กลืนกินพื้นที่ไปแล้วมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในจักรวาล พวกมันมีทรัพยากรมากพอ เมื่อเผ่าพันธุ์แมลงส่งฝูงบินขนาดใหญ่ขึ้น คลื่นลูกที่สองของการโจมตีจากกองทัพโลกก็ได้เริ่มต้นขึ้น คราวนี้กองทัพโลกได้จัดรูปแบบดาวมรณะออกไปอีก สามพัน ล้านลำ แมลงจำนวนมหาศาลที่ปิดกั้นจักรวาล ดาวมรณะได้เริ่มทำการโจมตีที่บ้าคลั่ง นี่คือพลังที่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของกองทัพโลก ตอนแรกมันถูกเตรียมเอาไว้สำหรับการสู้รบครั้งสุดท้าย แต่เมื่อฮั่นหลางกำหนดแผนการใหม่ พวกเขาก็ได้เข้าสู่สงครามครั้งสุดท้าย หลงฉวนเป็นผู้นำที่ชาญฉลาดในช่วง สิบหก ปีที่ผ่านมา กองทัพโลกถูกกดขี่ด้วยเผ่าพันธุ์แมลงที่พวกเขาไม่สามารถก้มศีรษะให้กับพวกมันได้ แต่หลงฉวนไม่เคยแสดงพลังต่อสู้ที่แท้จริงของพวกเขาจริงๆ เขาได้ซ่อนเรือรบขนาดใหญ่แห่งนี้เอาไว้นอกสนามรบ และได้ดึงพวกมันกลับมาอีกครั้ง ในฐานะที่เป็นสมรภูมิหลักและก้าวออกไปข้างหน้า กองกำลังโลกได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากหุ่นยนต์ แต่สิ่งที่พวกมันต้องการมากที่สุดคือเวลา ถ้าหุ่นยนต์มีเวลาที่เพียงพอ มันสามารถสร้างกองทัพที่แข็งแกร่งกว่าเผ่าพันธุ์แมลง และพวกมันก็ต้องการเวลาน้อยกว่าเผ่าพันธุ์แมลง เผ่าพันธุ์แมลงไม่คิดว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงของกองทัพโลกจะน่ากลัวมาก ถูกต้อง เมื่อกองทัพยานของแมลงกำลังจะถอยกลับ คลื่นลูกที่สองของกองกำลังหลักของกองทัพโลกก็ได้กลับมาอีกครั้ง มันเป็นดาวมรณะจำนวนที่มากกว่า สามพัน ล้านลำ อีกครั้งจากจำนวนที่ไม่สามารถนับได้จากประเภทต่างๆของเรือธงจำนวนมาก อาจจะเกินกว่า หนึ่งล้านล้านลำ โจมตีครั้งที่สาม เผ่าพันธุ์แมลงไม่สามารถถอยกลับไปได้อีกต่อไป พวกมันมองเห็นว่ากองกำลังหลักของกองทัพโลก จู่ๆก็ปรากฏออกมาจากที่ไหนสักแห่ง และทำลายกองทัพเรือรบของพวกมันได้อย่างสมบูรณ์ การทำลายล้างที่เกิดขึ้นจากสงครามครั้งนี้ ก็เพียงพอที่จะควบคุมกาแล็กซี่ใหม่ อีกกว่า หนึ่งพัน ล้านกาแล็กซี่ ถึงทีพวกเราแล้ว ฮันหลางมองดูกองกำลังหลักของเผ่าพันธุ์แมลงถูกทำลาย เขาพลันมองไปยังทุกคนในที่เกิดเหตุ และพูดออกไป แผนการของฮันหลางค่อนข้างที่จะง่าย มันคือการเข้าสู่สงครามครั้งสุดท้ายที่เร็วขึ้น ก่อสงครามครั้งสุดท้ายในร่างกายของแมลงจักรวาลยักษ์ และฉีกร่างของแมลงจักรวาลที่มีขนาดมหึมา ซึ่งกำลังกลืนกินจักรวาลจากภายใน ตอนนี้กำลังหลักของเผ่าพันธุ์แมลงได้ถูกทำลายลง โดยกองทัพโลก เมื่อฮันหลางเข้าสู่ร่างกายของแมลงจักรวาลยักษ์ อุปสรรคและกำลังที่พวกเขากำลังเผชิญ ก็จะน้อยลงไปมาก และมันก็จะอ่อนแอลงมาก ด้วยเหตุนี้กองกำลังหลักของกองทัพโลกที่ซ่อนอยู่ จากการที่หลงฉวนได้พยายามทุกวิถีทาง เพื่อหลบซ่อนมันเอาไว้ มันได้ถูกเปิดเผยออกมา แต่ฮั่นหลางไม่ต้องการรอจนแมลงจักรวาลยักษ์ได้กลืนกินจักรวาลทั้งหมดเพื่อเริ่มต้น นั่นมันอาจจะเป็นอันตรายเกินไป เขาต้องพิจารณาว่าเขาทำอย่างไร ถ้าจักรวาลไม่สามารถฟื้นตัวได้ สิ่งที่ฮั่นหลางสนใจที่สุดก็คือ เผ่าพันธุ์มังกร เผ่าพันธุ์มังกรอันยิ่งใหญ่ทั้งหมดอยู่ภายในร่างกายของแมลงจักรวาลยักษ์ที่ถูกล้อมรอบเอาไว้อย่างสมบูรณ์ พวกเขายังคงมีชีวิตอยู่หรือไม่ ภายหลังจากที่ฮั่นหลางได้เข้าไปในร่างกายของแมลงจักรวาลยักษ์และมีโอกาสมากขึ้น ที่ว่าสถานการณ์จะไม่สามารถควบคุมได้ สิ่งที่ชอบ ดาบพวกมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเหตุผลที่จะใช้ในวันหนึ่ง ซึ่งก็จะเป็นวันนี้ ไข่ดำพันแผดเสียงร้องคำราม และบินพุ่งเข้าไปในความมืดที่กำลังกลืนกินจักรวาล ปืนใหญ่หลายพันล้านลำที่ยิงอยู่ข้างๆพวกเขา พวกมันดูเหมือนกับเป็นการอำลาฮั่นหลาง เพื่อส่งพวกเขาเดินทาง มา มาให้หมด การต่อสู้เพื่อชีวิตและความตายในความมืด ในที่สุดมันก็มาถึง